こんにちは、皆さん。今現在、今どこ？大学の。
Japanese Time ค่ะ こんにちはแปลว่า สวัสดีตอนกลางวัน มินาซังแปลว่า ทุกคนนะคะ นำไปใช้กันได้เลย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่ Seto Ohashi Bridge Museum นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ข้างๆกับสะพาน Seto Bridge เมื่อ EP 1 เลย ระหว่างทางนะคะเซนเซก็ซื้อขนมให้เรากิน ชื่อขนมว่าโอปันยากิค่ะ เป็นขนมที่ดังมากๆในญี่ปุ่นเลยนะ ข้างในจะเป็นไส้ถั่ว เป็นถั่วดำ แล้วก็ไส้แน่นมากๆ อุ่นๆร้อนๆเลยค่ะ ดูสิทุกคนคือไส้มันทะลักมากๆ แบบเต็มปากเต็มคำสุดๆ เรานำข้อมูลของขนมโอปันยากิมาให้เพื่อนๆได้อ่านสักนิดนึงนะคะ ขนมครกญี่ปุ่นสุดอร่อย ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงข้างหน้าพิพิธภัณฑ์แล้ว ทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่าเราอยู่ใกล้กับสะพานเซโตบริดจ์มากๆเลย คืออยู่ใกล้แบบสะพานใหญ่มากๆ บนสะพานก็จะมีทั้งรถยนต์วิ่งแล้วก็มีรถไฟวิ่งผ่านนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์กันแล้ว เราเลือกมากันประมาณ 3-4 โมงเย็นนะคะ ซึ่งแดดก็จะไม่ร้อนเลยแล้วก็อากาศดีมากๆ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามากันข้างในพิพิธภัณฑ์แล้ว ตรงนี้ก็จะมองเห็นสะพานเซโตบริดจ์ด้วย ทุกคนก็คือกำลังถ่ายรูปข้างหน้าพิพิธภัณฑ์ก่อนแสงจะหมดนะคะ อากาศดีมากๆ
ตอนนี้ก็คือเซนเซพามาดู
พิพิธภัณฑ์ที่นี่ก็คือจะมีแบบจำลองของสะพาน Seto Bridge ด้วย มันก็จะมีประวัติบอกว่าสะพานนี้ยาวเท่าไหร่ แล้วทำไมถึงสร้างสะพานนี้ขึ้นมา สะพานนี้ไปเชื่อมกับจังหวัดอะไรบ้างในญี่ปุ่น ก็คือมีบอกหมดเลยตั้งแต่การก่อสร้างสะพานนี้ขึ้นมาค่ะ แบบจำลองก็คือทำเหมือนมากๆ เท่าที่อ่านแล้วสรุปได้นะคะ ก็คือสะพาน Seto Ohashi เนี่ยเป็นระบบสะพาน2ชั้นที่ยาวที่สุดในโลก แล้วก็เป็นผลงานสถาปัตยกรรมที่สามารถมองเห็นได้จากอวกาศอีกด้วย และที่สำคัญคือใช้เวลาสร้างตั้ง1ทศวรรษเลยนะคะ
Your turn. Let's go. Go.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4:30 นะคะ เราก็ขึ้นมาชมวิวข้างบนกัน ตรงนี้คือเห็นสะพานชัดมากๆเลย มีที่ให้ส่องด้วย แล้วก็มันจะทำให้เรามองเห็นไปแบบสุดๆของสะพานเลยค่ะ แต่ว่ากล้องของเราถ่ายไม่ได้นะคะ แต่ตาถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ สะพานนี้ก็คือเห็นไหมคะว่าเราจะเห็นรถผ่าน แล้วก็ตรงช่องตรงกลางก็จะเป็นที่รถไฟชินคันเซ็นผ่านนั่นเองค่ะ แสงตอนนี้คือเหมาะกับการถ่ายรูปสุดๆ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ
Oh my god สวยมาก เห็นนั้นไหม ให้ชัดๆ สวยมาก
ฉันเหนื่อย
ฉันเหนื่อย
Cansado, tô morrendo.
Yes.
I am 疲れた疲れた。
疲れた。
เวลาผ่านไปไวมากๆเลยค่ะ แป๊บๆก็คือค่ำแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็กำลังจะไปส่งพวกเราที่หอพักกันนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งออกจากคลิปนะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะมีไปไหนอีกหรือเปล่า คลิปเรายังไม่จบเท่านี้นะ Day 2 วันนี้นะคะเรามีไป Tea Party กันค่ะ เราเดินทางโดยรถไฟโคโตเดนแล้วก็เดินมานิดหนึ่งมาที่หน้าบ้านที่เซนเซเป็นคนนัดให้เรามานะคะ ก็คือเดินทางง่ายมากๆเลย บ้านเป็นญี่ปุ่นเลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ห้องของการชงชาเรียบร้อยแล้ว ก็รอผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนมาพาเราทำพิธีชงชากันค่ะ คนนั้นนะคะเป็นเซนเซผู้หญิงที่เขาจะมาทำพิธีชงชาให้เราค่ะ จริงๆก็คือเราไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าจู่ๆเขาก็เอาขนมแล้วก็ชาเขียวที่ชงเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาให้เราลองได้ทานกันนะคะ ก็ tea party สุดๆ เราทานหมดแล้วด้วยค่ะ ก็คือขนมหวานมากแล้วก็ ชาขมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทัวร์บ้านสไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะว่าคนญี่ปุ่นบ้านเป็นยังไง เริ่มจากทางเข้าเลยนะคะ ทางเข้าก็จะมีชั้นวางรองเท้า แล้วก็มีชั้นวางของต่างๆ ประตูในบ้านนะคะ ก็จะเป็นประตูไม้ที่มีกระดาษเป็นช่องๆค่ะ อย่างที่เห็นในคลิปเลย แต่ละห้องก็จะเชื่อมกันอย่างนี้เลยนะคะ สามารถเดินทะลุกันได้ทุกห้องเลย มองแบบนี้ก็คืองงๆนิดหน่อย ทางซ้ายนี่นะคะ ก็จะเป็นห้องที่เราทำพิธีชงชากันไปเมื่อกี้นี่เองค่ะ ก็ ห้องค่อนข้างกว้างมาก คล้ายๆห้องรับแขกเลย แล้วเราก็มากันที่ห้องรวมนะคะ เป็นห้องที่เซนเซพามานั่งพักนั่นเองค่ะ หลังจากที่กินชากันเรียบร้อยแล้ว มีน้ำขนมเตรียมไว้รอเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นขนมชื่อดังจากเกียวโตนะคะ ซึ่งรสชาติก็จะเหมือนแป้งไดฟุกุข้างในมีไส้ต่างๆค่ะ จบไปแล้วกับพิธีชงชาเล็กๆน้อยๆวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะทุกคน ระหว่างที่เรากำลังกลับหอนะคะ ก็คือเจอเปียโนสาธารณะที่สถานีรถไฟค่ะ ก็เลยมี special clip มาฝากทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปของเรากันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันนะ